คือเท่าเมื่อวานนั่นเพิ่นบ่เคยแวะมาเด้
อืม
บ่เคยแวะมาเพิ่นก็จมนำทางให้
อืม
หนูถึกเลขเด้อตาเพิ่นว่าเพิ่นก็ถืออีหลีมันซื้อพวงมาลัยมา
อืม อืม
ถวายเพิ่นเมื่อวาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมจุกะ
จูกาเมียบองปูนอาจารย์ยาเฮ้ย
จุงกะ จุงกะ
เจอกันอาจารย์ยานะครับฝันเดี๋ยวน้องฝันดีฝันยังไงอาจารย์
ครับ ครับฝันแล้ว
ฝันว่าจะไหน
ครับ
เล่าความฝันก่อนค่อยดูตัวเลข
ความฝัน ความฝันว่าอู้
เลขเลขของใครจะออกปลิวแล้วอ่ะฝันว่าจังไหน
ฝันว่าตาจัน
อืม
ตาจันจมหา
จมหา
จมหา
บนหา
จมหาก็แปลว่าอะไรเนี่ยจม
YouTube
อืม
บน บน
บนหา
อืม
บนหา YouTube หายเมิด
หายเบิด
บ่
เพิ่นว่า
อืม
อืม ฝันแปลกเนาะ
มันไปไสน้อมันหายหมดแล้วคนถ่ายรูปเพิ่นว่า
อืม
อืม
ว่าโอ้ยเขาก็บ่มาเนาะเฮ็ดจังไดเขาว่า
แต่จันเป็นคนจม
เห็นเพิ่นว่า
จมเลยบอก
จมเลยติ
อืม
เพิ่นว่าเดี๋ยวเทื่อหลังไปถ่ายหม้องใดสิบ่ให้มันติดเพิ่นว่า
อืม
สิบ่ให้มันติด
โดยเฉพาะ
เออเพิ่นว่าจังซั่นเลย
โดยเฉพาะสมุดดิ
โดยเฉพาะสมุด
เห็นแต่เฒ่ารถตู้เพิ่นว่า
เห็นแต่เฒ่า
เออ
ผู้เดียว
รถตู้โอ้
เออ นั่นแหละอืม
เออเฒ่ารถตู้มาดุเด้เนาะ
เห็น เฒ่ารถตู้มาแทบ
มาดูดิ
มาดุ
ซุมื้อ
มีประโยชน์บ่ถึงมาเนี่ย
จมมา
เรามานี่มีประโยชน์
เออ มีอยู่มาแล้ว
มีเยอะดิ เออเดี๋ยวครับ
อืม
ฮู้แล้วเขาฮู้แล้วเนาะ
เขาเห็นเขาเห็น
อ๋อ
เขาเห็นแล้วเขาต้องฮู้แล้ว
เขาเห็น แล้วเพิ่นว่าจะไหนอีก
ว่า
มานอนเว้นอยู่กับเลาซุมื้ออะ
ตาก็ให้เลขแม่นๆเนาะ
อืม
ถึงจะมาบ่อย แล้วว่าจะไหนอีก
ผมว่า มันไปใส่เมิดบ่เห็น เห็นได้จานสมุดเฮ็ดงอกๆแงกๆอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า
งอ ๆ แง ๆ งอ ๆ แงก ๆ เขาก็ว่าผีบ้าแล้ว
อ่าเนาะแล้วเพิ่นว่าจะ
วันนี้
เนาะอาจารย์
ไหนอีก
เพิ่นว่าหยังเนาะคือ
อืมแล้วเพิ่นให้เลขเห็นยังเนี่ยบอก
ให้อยู่
เพิ่นว่าจะไหน
เพิ่น
เพิ่นเพิ่นอยากให้มาถ่ายเลข
ผมก็บ่ฮู้เลยเนาะเพิ่นว่าจังซั่น
เพิ่นจ่ม
เพิ่นจม
เพิ่นจม
เพิ่นจ่มหา
อืม
เดี๋ยวก็ว่าผมตั๋วจังซั่นบ่แม่นได้เรื่องความฝันเนาะ
จ้ะ
เรื่องความฝัน
ความฝันเป็นเรื่องความฝันครับเรา
เรื่องความฝันอีหลีเด้
อืม
บ่จมหา
อืม ฝันนานหรือยังเนี่ย
มาจ่ม
เอ๊ะหลายมื้อแล้ว
งวดนี้มันบอก
มื้อหน ต่อ
งวดนี้
งวดนี้ต่องวดนี้แหละ
งวดมื้อต่องวด
อืม ฝัน
แล้วเพิ่น
เพิ่นว่า
แปลก ๆ เนาะ
ฝันแปลกๆเนาะ
ครับไปแปลกๆบ่บ่เคยได้จั่งซี้บ่เคยถามเนาะบัดนี้เพิ่นถาม
บ่เคยฝันพ้อจักเทื่อน่ะ จั่งซี้
อืม
ว่าอิเขาสิเชื่อข้อยบ่ข้อยว่า
ก็เว้าให้เขาฟัง
เนาะอ้อเขาฟังอีหลีเด้ความฝันนี่มัน
แม่นแม่น
บ่แน่บ่นอนเด้
คือตายาเลาเป็นคนรักษาอยู่หม้องนี้เนาะ
ครับ
อืม
บัดนี้
เลาเป็นคนรักษา
บัดนี้มาแล้วจ้ะ
อันนั้น
นี่มาแล้วค่ะขอสามตัวเด้อ
บ่ได้ บ่ได้บอกว่าท่านอยากให้เรามาเราก็ต้องให้เลขแม่นๆไปบอกเพิ่นบอก
บอกอยู่
เพิ่นว่าจังได
ผมว่าอันนั้นก็ผมขอเลขแหน่ตาเพิ่นว่า
อืม
อืม
เออ เดี๋ยวสิให้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็หันจั่งซี้
อ่ะ
เพิ่นหันหนีเลย
โอ๊ยตกใจเลย
อันนี้เลย
บ่มันหันหากระดาษเขียน
หากระดาษเขียน
อืม
ครับ
อืม
อ่ะหัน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 ดูหันหากระดาษ
หันเลยหันวืด
ไหนกระดาษไหน
ๆแล้ว
ไหน
บัดนี้
อืม
เพิ่นเขียนปับปับเอ้อเพิ่นว่า
เพิ่นยื่นให้เลย
โยนให้เลย
ยืนบ่มันเฮ็ดจั่งซี้เอ้อเพิ่นว่า
อื
อื ม
ว่าอุ้ยแม่นเลยว่าให้มันแม่นเด้อตาว่า
อืม
โอ้ย ตาก็ให้ยังสั่นแหล้วเพิ่นว่า
อืม
ให้มันแม่นดีโอ้ยกันนั่นก็ซื้อเบิ่งว่ายันมันออกอีหลีเด้เพิ่นว่า
อืม
เลขตัวใด
ว่าจัง
อย่ามันออกอีหลีได้เพิ่นว่า
มันเลขมันมีตัวนี้
อืมเขียนให้เบิ่ง
เขียนให้เบิ้งเป็นตัวใหญ่ๆโลด
อาเซเด้อ
ไงละ
ตัวใหญ่ๆโลดเอา
วันที่สิบเจ็ด
ครับ
ม
โอ้ มาแล้วเด้อตาเซเด้
มค
อ ขอให้ผู้ขายอดวิวขึ้นก็เอาละ
หกหกโอ้เอาทุกโต้เลยเนี่ย
ทุกตัวละเป็นว่าตัวนี้เนาะตัวนี้สามหก
สามหก
อืมสามหก
สามเจ็ด
สามหกสามเจ็ดหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะเนาะ
อืม
เก้าสามสามเก้า
อืม
เพื่อนให้แค่นี้
ไอ้แค่นี้แหละ
สามหกสามเจ็ด
อืม
สามหกสามเจ็ด
แค่นี้เอง โอ้
โอ้เพื่อนให้แค่นี้
เพิ่นให้แบบ
อืม
บ่หลายโตเลยตัวอาจารย์ยา
บ่หลายโต้ด้วยนี่
บ่หลายโต
บ่หลายโต้
อืม
เพิ่นเขียนให้สำนี้เอง
สามหกสามเจ็ด
เขียนซ้ำนี้เอง
ครับ
โอ
อ่า
้
ก็ถูกแล้วก็สามหก
สาธุเด้อตาเสเด้ออย่ามีเด้อ
สามหก สามเก้าก็ได้เนาะหรือสามแปดก็ได้เด้อเอ้ยแล้วก็เจ็ดก็หนึ่งก็ได้
บอกเพิ่นให้ซ้ำนี่เพิ่นให้ซ้ำนี่
สามหนึ่งก็ได้ อ่า
ให้สำนี้เอง
อย่าไปเอาหลายโต
โอ้เรา
ซื้อแค่สามหกกับสามเจ็ดนี่พอ
แต่เลขผมตัวนี้
อือ
อ่ะเลขอ่ะเลขอาจารย์ยาชอบอ่ะ
อ๋อ อันนั้นสามหกสามเจ็ดเลขตาเซ
อืม ของ
อ่ะซีให้
ของตาจันของตาจัน
ครับ
อ๋อตาจัน
ของตาจัน
ของตาจัน
อันนี้ของ
ของจานยา
อ๋ออยา
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดตัว
แปดเจ็ด
โอยาแปดเจ็ดวงกลมให้หน่อยอ่ะแปดเจ็ด
เดียว แปดเจ็ดตัวเดียวเออนั่นศูนย์ใส่เลย
นาน ศูนย์แปดเจ็ด ว่าแล้ว
เตะเขาโก้เจ้าของ
ตีเขาโกงเจ้าของมัก
อ่ะสามตัวศูนย์แปดเจ็ดว่ะ
ศูนย์เจ็ดเนี่ย
นั่นแหละ
ซื้อหลายศูนย์แปดเจ็ด
เออ อืมอาจารย์ย่ายซ้ำนี่ยังบอกครับ
จำนี้แหละ
โอ้เหล็กตาเซ่สามหกสาม
อ่ะ
อันนี้เลขตาจัน
เจ็ด โอ้เหล็กตาจันอ่า
เห็น
สามหกกับสามเจ็ด
กามันบอกว่าออกออก
กาเจ๊จังห่องคักห่องแน่แท้
บอก
ออกออก
พอ
เลขนะ
ออก
แต่ไทยอาจารย์ย่านี่
เขียนเลข
ร่องตลอดเลยแล้วเนาะ
ห่องคักเลย
อืมโอ้มันห้องกินแตงโมกินนั่นแหละเห็นคนมาหลายเนาะ
เห็น
อ๋อคงจะได้
อยากกิน
คนมาหลายก็อยากกินคนอีก
กินแล้วเนาะ โอ้สงสัยได้กิน
เดี๋ยวมันสิบอกเลขอีกได้ตอนเช้ามันสิบอกเลขได้น่ะ
บ่
ว่า
เมื่อนั้นมันเมื่อนั้นบนห้องเมื่อห้าเก้าเก้ามันว่า
เคยบอก อืม
หาเขาก็กล้าเพิ่นห้อง
แม่นบอก
ตามมันห้อง
มันออกอย่างหาแปดบอก
อืม
บอกว่ายังสิฮอดนี่
โอ้สีหอนี่
โอ
อืมมัน้บอก
เออ
สมอนี่
สิถึงนี่อ๋อ
อาจสิถึงนี่
มันออกยังไงนะ
อืม
ห้าเก้าเก้า
หาเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
อืม
แต่ว่าบ่ได้เขียนลง
หมอ
เอกาบอก
มันเยอะ มันเยอะ
อืม
มันเยอะ
ตัวเลข
มันเยอะ
ไปบ่
นี่เขาเพิ่นให้ซื้อซ้ำนี่เองงวดนี้
มันคือสำเนียง
อืม
สามหกกับสามเจ็ดเพิ่นให้ซื้อแค่นี้
ซื้อแค่นี้ไม่ได้ซื้อหลาย
ครับ
ครับ เพิ่นบ่ให้ซื้อหลาย
ซื้อหลายหมดตั้งค์
ครับเพิ่นให้ซื้อแค่นี้
ซื้อขนาดนี้แหละพอดีก็ถูกก็คุ้ม
ถูกก็คุ้มเลย ถูกก็เบ้าอรวด
ถูกก็ ครับอ่ะ
มื้อใดเจ้าจุดธูปเจ้าก็บอกแหน่ว่า
อาจารย์ย่ามี
ให้ช่องคนเบิ่งหลายๆแหน่
ให้ช่อง YouTube มาหลายๆเนี่ย
เออช่อง YouTube คนเบิ่งหลายๆก็เอาล่ะ
ให้ตาเซ่
คนเบิ่งหลักพันคือหลักหมื่นขึ้นก็โอเคแล้วแหละ อาจารย์ยา บอกตาเซแหน่เด้อ บอกตาจันนำพร้อม
ครับ ครับ
ครับ
คนมาหลายบ่เสียไหม
ให้ให้ดังคือตะกี้
บอกว่าให้ให้ดังให้ดังคือเก่า
มาก็มาเรื่อยๆล่ะ
มาเรื่อย
ให้ดังคือเก่า
ครับ
คนเริ่มมาเดะคนเริ่มมา
ให้ให้ช่อง YouTube มาหลายๆคือตะกี้น่ะ
มื้อเช้าก็หัวหมูสองหัว
ครับ
ๆมาซ้ำหัวหมูด้วยบ่
บ่
อ่ามื้อเช้าหัวหมูสองหัวครับ
ให้เขาแก้บนอันนั้นเนาะ
แก้บน
แก้บน
อืม
แกมันเรื่องสาวแล้ว มันเว้ากันบ่ได้เว้ากันบ่ตก
อ๋อ อ๋อก็เลยมาแก้บน
บ่ตกลง แก้บน
ก็เลย
มันว่า200,000เนาะ
อ๋อเลยมามาบนเลยรถใช่ไหม
ลดไป
ขอรถแหน่
อ๋อตาเซไปช่วย
โอ้
อาจารย์ไปช่วย
ไปช่วยเลยรถ
ลดเลย
จากสองแสนเหลือแสนหนึ่ง
บ่เหลือ
ให้ขึ้น
40,000บ่
ฮะ
เหลือ40,000
โอ้
โอ้ยหัวหมูสี่ตัวบ่ย่านดอก
โอ้ยจากสองแสนเหลือสี่หมื่น
อ่า
ห่วยคักแท้
คักแท้
โอ้สี่ศูนย์อีกตัวนี้
มันสิ
มาเซ็นคือกัน
เงี้ย
สอบได้คู่
สอบอะไรคู่กับมาเซ็นอีก
ว่าบรรจุเรียบร้อยแล้ว มาเซ็นวันนี้
มาขอจาก
โอ้ อันนั้นอีกครูอัตราจ้างก็ได้อีก
จัน
อืม
เขามาเซ็นเรียบร้อยแล้ว มาบอกแล้ว
อืม
เพิ่นเพิ่นแอบมาขอบ่เพิ่นมา
อืม
จักมันมาตอนนี้อยู่แล้วมันค่อยบ่อยู่ดอก
ตอนมา ตอนไหน อืมบางทีหัวเราก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรเนาะ
อ่า
มารู้ตอนเขา
ปัญญามได้แล้ว
บัดนี้มาได้แล้วครับหูได้หู
อืม
อืมได้ฮู้
เขาก็เลยมาบอก
อ่าแล้วเขาก็บอก
เขาเอาเสาลงหลุมแล้วจั่งค่อยว่ากันเนาะ
คือเท่าเมื่อวานนั่นเพิ่นบ่เคยแวะมาเด้
อืม
บ่เคยแวะมาเพิ่นก็จมนำทางให้
อืม
หนูถึกเลขเด้อตาเพิ่นว่าเพิ่นก็ถืออีหลีมันซื้อพวงมาลัยมา
อืม อืม
ถวายเพิ่นเมื่อวานนี่
อืม
บ่
ครับโอ้ยมันมักได้281
อืม
งวดนี้281เด้อก็จุดได้หลายเด้องวดนี้
สองแปดหนึ่ง
อืม
อืม
ครับ จุดได้หลายคนว่าคือมันได้แต่เลขตัวเก่าๆ 281
มันซื้อ แปดหนึ่งสองแปดหนึ่ง
มันมันถือกับหลักกิโลนำบ่แปดหนึ่ง
ครับ มันถึกถึกอยู่สิบแปด
แปด
อืม
กับเทิงศาลนะ
เทิงศาลอ๋อ
เนาะ
ครับ เลข
มันหลาย
เลขอาจารย์ละสูตร
นี่แหละ เลขอาจารย์
อืมนี่
น้อยนี่แหละ
จันนี่แหละ เลขปู่จันนี่แหละ
ครับ
อืม
ปู่จันนี่แหละ จะได้กับเมียนเธอละปู่จัน
อืม
เพิ่นเพิ่นบอกเน้นๆเลยบอกนี่เลขนี่
งวดนี้
ครับนี่
เขียนให้เพิ่นเขียนให้ด้วยจะไหน
เพิ่นเขียนให้ผม ผมขอฝันนะ
อืมเ
อืม
เอาฝันมาเขียนให้
ขียนแล้วก็ให้เออเลย
ว่าว่า
เออเลย
ยื่นให้
จังซี่เนาะเออ
อ่าอ่าทำ
อืม
เพิ่นว่า
อ่าลองลองทำท่าทางไหมแบบไหน
อืม
อืม
แรงไหม
นี่ก็ว่าเพิ่นจังซี่เนาะ
อึสอึส
เพิ่นเขียนปั๊บปั๊บบัดนี้ก็แล้วปั๊บเพิ่นว่าเออเพิ่นว่า
โยนจื้อ
โยนเลย
โยนสิมเลย
ให้เลย
โอ
โอ
หายเลย แล้ว้ก็หายแล้ว
้
บัดนี้
ก็ไปเลยบ่
หายแล้วไปเลย
อืม
บ่ไปซื้อเด้อเพิ่นว่า
ไปซื้อเอาเด้อ
ไปซื้อเด้อ
ไปซื้อเอาเด้อ
ไปซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
อืม
ซื้อยังเนี่ยซื้อไว้ยังเนี่ย
ให้แล้ว บ่ผมยังบ่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อ
ครับ
บ่แม่นสิลืมบ่นี่
บ่ลืมดอก
อ่านึกว่าสิลืม
จำอยู่น้ำใจอยู่เสมอแล้วนี่
เอาลอตเตอรี่ตัวใดมานี่ มานี่โลด
มันบ่มี
บ่มีแล้ว
บ่มี
บ่หมด
มี
บ่นี่บ่มี
เบิดแล้ว
เลขตัวไหนบ่มี
หมด
สามหกสาม
ทั้งหมดนี่แหละ
ทั้งหมด
เจ็ดนี่
มันบ่มี
บ่มีแล้ว
อืมสามหกสามเจ็ด
บ่มีแล้วอันนี้ก็บ่มี
บ่
อื
แปดเจ็ด
ม
บ่มี
บ่มีแล้ว หาบ่ได้แล้ว
บ่มีแล้ว
หาบ่ได้แล้ว
อาจารย์ยาอดแท้ๆ
อดแท้ๆละบ่อดดอกหาซื้อใต้ดินเอาเนาะ
อ่าฮะ
บ่แม่นอันแล้วบ่บัดนี้หมดแล้ว
จักบ่ฮู้แล้ว
อืม
อืมบ่เคยเบิ่ง YouTube
บ่ แกหน่อยนะครับ
เอามาจุดธูปบอกแกหน่อย
จุดทูบบอกหน่อยนะว่าเออ
อ่า
แกเตือนแล้ว
แกเตือนแล้ว แกถามหาแล้วเด้อก็จมหาแล้ว
เออ
อ๋อยังคิดถึง
เออ
YouTube อยู่เนาะ
อ๋ออย่าคิดถึงอะเนาะ
เออ เออ
อ๋อ
อย่าลืมเด้
อย่าลืม
ลืมดิ
อัน YouTube ลืม
อืม
YouTube ทางไกลๆเหมือนกันบ่
ทางไกลๆ
อืม
เออ
เหมือนกันบ่
เหมือนกัน
เหมือนกัน
คนโอ้มองเขาคนที่คือมาเคยถ่ายเคย
ได้หมด
มาหาเรา
ทำอะเนาะเคยมาหาเราน่ะ
อ๋อ
อ๋อโดยเฉพาะบุรีรัมย์นี่รีบ
อืม
บุรีรัมย์
มาด่วน
โอ้ คนกระสร้างบ่
โอ้บุรีรัมย์นี่ไปไหนหมดเออ
ผู้ใหญ่บ่ผู้ใหญ่บ่ ผู้ใหญ่
ว่าไงว่าไงรีบมา
บุรีรัมย์นะ
โอ้พุทธไทย
เออ
ด่วนเลย
รีบมาด่วนเลย
สงฆ์เนาะพุทธ
รีบมา
บุรีรัมย์
ไทยสงฆ์
ด่วนเลย
เนอะนะ
เออ
แต่แต่จันถามหอดเหรอเด้อ
ถามฮอดแล้วเด้อ
เอาอุดรมาไหมอุดรมาบ้างน้องอุดร
เออเออ
โอ้โดน
อุดรบ่มี
บ่ค่อยได้มาเนาะ
บ่ค่อยได้มาเนาะ
บ่ค่อยได้มาดอก
เออ
มาแต่บุรีรัมย์สุรินทร์เนาะ
ไปผม
อ่า
เออ
สุรินทร์
อ่ะ
มาแต่บุรีรัมย์
อุดรก็รอดูเอาแล้วกัน
เออเออ
คนก็สร้างอายพอง
ก็ก็ทราบ
เออ
เดี๋ยวผมก็สิไป
อายที่แกน
เขา
จุดเดี๋ยวผมหมู่บ้านผมก็จุดแล้วเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิจุดอีก
เขาก็ไม่ได้ถามหาเบาอีสานทิดแก่นบอก
เออ
โอ้ก็ตามหาหมดแล้วเนาะก็ตามหาพวกถ่ายทำพวกถ่ายรูปเนาะ
ได้มาดุๆเนาะ
อืม
ให้เขาว่า เออ มาดูดุช่วงนั้น
เอ่อพวกเพิ่น
มาดุเด้
เออ
พวกเพิ่นมักเล่าขาวคือกันนะ
เออ
เออ มาดุดุก็
ดู
อืมมา
ไอ้คำพ้องมันมาดุเด้ตะกี้คนก็สร้าง
เออ เออ มาดูแฮง
พูดตั้งแต่ใหม่ๆเนาะ
เออ
มาอีสานที่แกนพอ
เออว่ากัน
ใหม่ๆก็บ่ฮู้นี่เอ๊ะเขามาหยัง
เราถามฮอดแล้วเด้อเราถามฮอดแล้วเด้อ
เออเราถาม
ถาม
มันคน
ฮอดเด้อ
มาเด้อมา
มันคน
ไอ้คำพ้องก็เฮ็ด
เด้อมาเด้อ
มันคนดักลูกหลง
เงือบเงือบไปหานะ
โอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเพิ่นก็มาเดี๋ยวเพิ่น
เออ
เออ
ตะกี้
คนคิงลูกเลยที่บ้านนี่
อาจารย์อาจารย์เขาส่งก็มาเด้อนะครับ
ใหม่ๆ
เออ
ลองมามาลองดู
เออมา
เออ
เด้อนะครับ
มาจุดบอกเพิ่นมาจุดบอกเพิ่นเพิ่นบนหาแล้ว
มา
แต่ว่าเพิ่นให้เด้องวดนี้ให้สามหกสามเจ็ด
หาหาย หายอาจารย์หน่อยเนาะอาจารย์น้อยนะเนาะ
เออ
หายสุมือบ่เห็นมา
บ่เห็นมา
บ่เห็นมาเลยอาจารย์น้อย
อ่ะชูเลขตัวนี้แหละทันมา
นะ
ถ้าถูกนี่คนมาเต็มเลย
โค้งสุดสุดท้าย
ครับ
อ่ะโค้งสุดท้ายอ่ะ
แล้วอ่ะนี่ละอ่ะ
นี่ครับเลขของตาจันนะครับ
เลข ครับ
นี่
มา
สามหก
เลขของ
ง่ายง่ายขึ้นหน่อยหนึง
สามหกสามเจ็ด
เออ นั่นแหละอ่ะสามหกสามเจ็ดอาจารย์ยา
เด็กอาจารย์ยากับ แปด
แปดเจ็ดครับ
เจ็ดอ่า
ครับ
เอาแค่นี้แหละครับเนาะ
อ่ะเราเอาไปเอาไปสื่อเบิ้งเอาไปสื่อเบิ้
ครับ
ถ้าถูก
งเราบอกแล้วได้เราบอกแล้ว
ถ้าถูกมาแน่นอนครับ
ถ้าเออ
เดี๋ยว ว่าแต่ใครนะครับ มาหมด
มาบทประเทศแต่แท้เราถามหอดแล้ว
เออเออ ทำฮอดแล้ว
น้ำฮอนแล้ว
เออ
ขอบคุณหลาย
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ